นี้คือเอลซ่าใช่ไหมคะ วิธีการเล่นคือทำยังไงนะคะ บีบบีบตรงก้นนี้ นี่เขาก็จะถอดชุดออกมาแบบนี้ อ่า แล้วเวลาเราใส่ชุดใหม่เราทำยังไงคะ เราก็บีบที่ก้น
อืม เดี๋ยวพี่ก่อน
บีบที่ก้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป อ่านใจเย็นๆทุกคน
ทำไม
มีหลายตัว
อ้าวหัวหล่นเลย
อ๋อ นี่ทำอะไรอยู่
เอ้า
นี่
หัวหัวเอลซ่าหลุด
แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนี
ทำไมมั้นหัวออกได้อ่ะยะแต่มาอีกแล้วเนี่ยเอาด้วย
นี่
ว้าว
เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ คนนี้คือใครคะ
อันนาค่ะ
แอนนา
นี่คืออะไรอ่ะ
คนนี้คือใครคะ
เอลซ่า
คนนี้แอนนา
อันนี้อันนา
อ่า
แล้วชุดของอันนาหายไปไหน
อ่ะคนนี้เอลซ่าใช่ไหมคะ นี่เอลซ่า
แล้วชุดของอันนาอยู่ไหน
ชุดของแอนนาคือชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ นี่ ชุดแอนนา